สวัสดีครับ Salvia the magician และรีวิว Magic Toy part ที่ 2 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู part แรก พี่ซันวางลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ดู part แรกแล้วก็นำมาต่อกับ part นี้ก็จะบริบูรณ์ 2 part จบนะครับ part แรกพี่ซัน รีวิวแล้วก็สาธิตการเล่นให้ดูถึง ของเล่นมายากลนะครับ อันนั้นเป็นของเล่นแต่ว่า part ที่ 2 นี้จะเป็นอุปกรณ์มายากล นะครับ อย่างงอย่าสับสน มีความแตกต่างกัน ของเล่นเป็นของเล่นที่มี trick ที่เป็นความลับอยู่ด้านในนะครับ ใครๆก็เล่นได้ แต่อุปกรณ์มายากลที่ขายอยู่ในร้านขายของเล่นเนี่ย จะ ต้องใช้ทักษะฝีมือเยี่ยงนักมายากลนะครับ ผู้เล่นจะต้องฝึกฝน นะครับ แล้วก็ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก สูงกว่าพวกของเล่นพวกนั้นนะครับ เพราะว่าจำลองมาจาก อุปกรณ์มายากลที่นักมายากลมืออาชีพใช้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้เหมือนจำลองมานะครับจำลองย่อส่วนลงมาแล้วก็ใช้วัสดุที่มีราคาถูกลงนะครับ เพื่อให้คนทั่วไปได้ ซื้อหา มาเล่นได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีอุปกรณ์มายากลเนี่ยจะมีราคาสูงมากนะครับ ราคาแพงอะนะ ใครที่ดูตัวนี้ก็จะคุ้มค่ามาก เพราะว่าพี่สันจะ สาธิตวิธีการเล่นนะครับ วิดีโอตัวเดียวเนี่ยจะมี มายากลหลายชุดเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ซันจะสาธิตตัวแรกให้ดูเป็น อะไรยังไม่บอกนะครับ ไปดูกัน ตัวนี้คืออุปกรณ์มายากลจำลอง ที่พี่ซันสาธิตวิธีการเล่นให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น อุปกรณ์มายากลที่นักมายากลมืออาชีพใช้แสดงจริงๆบนเวที นะครับ เห็นไหมครับ มีความต่างเหมือนที่พี่ซันบอกตั้งแต่ต้นคลิป ไม่ได้ต่างกันแค่ขนาดนะครับ วัสดุที่นำมาสร้างก็แตกต่างกันด้วย ตัวนี้เป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับ ตัวเล็กเนี่ยนะขึ้นสนิมได้ ส่วนตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมขึ้นรูป นะครับ เบา เป็นอลูมิเนียมเกรด A เบาแล้วก็ฟ้าไม่ผ่าด้วยนะครับ ไม่ขึ้นสนิมด้วย ปลอดภัย สั่งทำจากเมืองนอก กล linking ring หรือว่ากลห่วงคล้องกันเนี่ย ต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะสั่งทำในยุโรปนะครับ สั่ง Import เข้ามา ทั้ง2ตัวนี้ถามว่า เป็นของพี่ใช่ไหม ตัวนี้ คงไม่ใช่ของพี่ พี่ยืมเขามา เพราะมันเป็นของเล่นใช่ไหม ตัวนี้คงเป็นของพี่สิ ก็ไม่ใช่อีกนะครับ ตัวนี้ก็ยืมเขามาเหมือนกัน <laughs> ทั้ง2ตัว นะครับ ยืมเขามา สาธิตนะครับ ยืมเขามาอวด ขอบคุณมายากรเทพแสง นะครับ เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ เป็นนักมายากลเวทีรุ่นพี่ของพี่ซันเองนะครับ เขามีอุปกรณ์เวทีเยอะมากเลยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ไปดูตัวต่อไปกัน Multiplying Ball หรือว่าชื่อไทยคือบอลทวีคูณนะครับ เป็นมายากล เวที ตัวนี้พี่ซันแสดงบ่อย นะครับ เป็นตัวที่พี่ซันแสดงบ่อยบนเวทีตัวหนึ่งเลย ตัวที่ใช้แสดงจริงบนเวที ไม่ได้ต่างกันแค่ขนาดนะครับ วัสดุยังแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไอ้ตัวก่อนหน้านี้ที่เป็น ห่วงเหล็กนั้นยังพอถูไถนะ ยังพอสูสีมันยังเป็นโลหะเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นพลาสติก 2 อันประกบกันแล้วเอากาวติดนะครับ ที่ขายอยู่ในร้านขายของเล่นนะ เดี๋ยวให้ลองฟังเสียง เสียงกองแกงมากเลยครับ ลงพื้นที่มันเหมือนจะแตกจากกันนะ ตัวนี้เป็นซิลิโคนนะครับ มันจะมีความหนึบ แล้วก็เด้ง ดีมากเลย เห็นไหมครับ เกาะนิ้วด้วย ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ 3ใบบอล3ลูกกับไม้แวนวิเศษ ขั้นแรกผมจะคว่ำถ้วยทั้งหมดไว้แบบนี้แล้วเอาลูกบอลวางไว้บนถ้วยทั้ง3ใบขั้นตอนต่อไปผมจะใช้ไม้แวนวิเศษทำให้ลูกบอลหายไปทีละลูกดูให้ดีลูกบอลลูกแรกหายไปแล้วด้วยอำนาจของไม้แวนวิเศษต่อมาลูกบอลลูกที่2ก็ได้หายไปอีกด้วยอำนาจวิเศษของไม้แวน ลูกบอลลูกที่3ก็ได้หายไปเช่นกันบอลทั้ง3ลูกหายกลับเข้าไปอยู่ ในถ้วยทั้ง3ใบ ขั้นตอนต่อไปผมจะใช้ปากถ้วย คาบลูกบอลไว้ในลักษณะนี้ เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นวินาทีที่ลูกบอลเข้าไปอยู่ในถ้วยอย่างช้าๆ ผมจะเริ่มเก็บลูกบอลแต่ละถ้วยเริ่มจากถ้วยนี้ก่อนเป็นถ้วยแรกผมเก็บลูกบอลถ้วยนี้ไว้ในกระเป๋าต่อมาผมก็เก็บ ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่2ผมเก็บลูกบอลถ้วยนี้ไว้ในกระเป๋าแต่ว่าถ้วยตรงกลางนี้มีอยู่1ลูกถ้วยนี้เป็นถ้วยเดียวที่ผมจะไม่เก็บถ้วยนี้ผมเก็บไปแล้วใช่ไหมแต่พอเปิดมาดูอีกทีปรากฏว่ายังมีลูกบอลอยู่แสดงว่าผมอาจจะจำผิดผมต้องแน่ใจจริงๆว่าผมได้เก็บลูกบอลแล้วจริงๆถ้วยนี้ผมก็จำได้ว่าเก็บไปแล้วแต่ว่าพอเปิดมาดูอีกทีปรากฏว่ายังมีลูกบอลอยู่แสดงว่าผมอาจจะจำผิดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า ถ้วยตรงกลางนี้ผมจำไม่ผิดแน่นอนผมไม่ได้เก็บ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอยู่1ลูกถ้าผมเคาะ2ทีเปิดมาดูอีกทีปรากฏว่ามันโผล่มาอีก1ลูกเป็น2ลูกถ้าผมเคาะ3ทีล่ะ เคาะ3ทีมันก็เลยมี3ลูก ถ้าผมเก็บ3ลูกนี้ไว้ในกระเป๋า มันก็น่าจะสิ้นเรื่องสิ้นราวแต่พอเปิดมาอีกทีปรากฏว่ามันมีบอลแปลกๆโผล่ขึ้นมาแทนที่ ทั้ง3ลูก4ลูก ที่จบไปเมื่อสักครู่นั้นคือ Cups and Ball หรือว่า ถ้วย3ใบนะครับ เป็นมายากลที่ว่ากันว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกถือกำเนิดที่ประเทศอียิปต์เมื่อประมาณ 4,500 ปีก่อน ตามตำนานว่ากันแบบนั้นนะครับ จะมีถ้วย บอล3ถ้วย ทีนี้เรามาดูความแตกต่างของ ถ้วยที่ขาย ในร้านขายของเล่นกับของจริง ที่พี่ซันใช้แสดงสดกันอันนี้คือของจริงนะครับ อยู่ในถุงผ้ากำมะหยี่ แตกต่างกันมากเลยนะครับ ของจริงจะ แวววับ แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าทำจากอลูมิเนียมอันนี้เป็นงานอิตาลีนะครับที่ สั่งนำเข้าจากอิตาลีลูกบอลก็เป็นลูกบอลโครเชต์ นะครับลูกใหญ่สะใจ ชุดหนึ่งก็หลายพัน ตัวนี้แค่100 กว่าบาทเองมั้ง ดูจากกล่อง 195 บาทนะครับอันนี้พี่ซื้อที่ห้างสรรพสินค้าซึ่ง มันเขียนว่าเซลล์นี่ขนาดเซลล์แล้วนะเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ถึงหรอกครับซื้อข้างนอกไม่ถึง195 บาทหรอก อย่าซื้อของแพงเหมือนพี่ซันนะครับซื้อในห้างมันจะราคาสูง คุณไม่ควรจะจ่ายราคาเกือบ200เพื่อแลกกับแก้วพลาสติก3สี แล้วก็ลูกบอล แบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวอุปกรณ์มายากลและสาธิต นะโดยการเล่นให้ดู คลิปนี้ของพี่ซันมีมายากลสนุกๆเยอะแยะเลย นะครับ ถ้าไม่อยากพลาด สาระความรู้ความบันเทิง เกี่ยวกับมายากลก็กด subscribe Channel พี่ Salvia the Magician ไว้นะครับ พี่อัพคลิปเรื่อยๆ มีสอนกลสนุกๆ เอาไว้ไปเล่นแกล้งเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ พี่อยากจะฝากเพจเพิ่มอีกเพจหนึ่งเป็นเพจของมายากรเทพแสงเป็น รุ่นพี่พี่ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ ให้พี่นำมารีวิวให้ดูในวันนี้ด้วยนะครับThe Grace Magic ชื่อเพจพี่ซันเป็นคนให้ชื่อเองนะครับ เพจเขาเป็นเพจนักมายากลเวทีรับงานทั่วราชอาณาจักรใครอยากติดต่อ ไปแสดงติดต่อได้นะครับ งานบุญงานวันเกิด งานแต่งงาน งานโชว์อีเวนต์เขารับหมดนะครับ เขาเขียนว่ารับทั่วจักรวาลนะ ใครอยู่ไกลๆลองติดต่อไปดูที่จะไปได้จริงหรือเปล่า <laughs> ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Salvia the Magician รู้เรื่องมายากลด้วยนักมายากล สวัสดีครับ